กฎข้อที่ 97 ดร.ไบรอัน แอล. ไวส์ หมอนักเขียน ครู จิตเวช และนักสะกดจิตทางจิตวิญญาณระดับโลก กล่าวสรุปว่าชีวิตใหม่ของคุณจะต้องเสียชีวิตเก่าของคุณ มันจะทำให้คุณเสียพื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบาย และการเข้าใจของคุณ มันจะทำให้คุณสูญเสียความสัมพันธ์และเพื่อน มันจะทำให้คุณสูญเสียความชื่นชอบและความเข้าใจ แต่ไม่เป็นไร คนที่เหมาะกับคุณจะพบคุณอีกทางด้านหนึ่ง คุณจะสร้างพื้นที่ใหม่รอบตัวคุณ ในสิ่งที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะถูกชื่นชอบ คุณจะถูกรัก แทนที่จะเข้าใจ คุณจะถูกมองเห็น ทุกสิ่งที่คุณจะสูญเสียคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่สำหรับคนที่คุณไม่ได้เป็นอีกต่อไป กฎข้อนี้ทำให้เราทะลุปรุโปร่งกับชีวิตในรูปแบบที่เราเป็น และสลายตัวปลอมที่เคยหลงยึดติดว่าเป็นตัวเราอย่างสิ้นเชิง กฎข้อที่ 97 สรุปถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เกิดขึ้นพร้อมกับการสูญเสีย และการให้ความสำคัญแก่สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น 1. ชีวิตใหม่ของคุณจะต้องเสียชีวิตเก่าของคุณ และการเปลี่ยนแปลง และการพัฒนาตัวเองต้องการให้สิ่งที่เก่าและไม่เหมาะสมต่อคุณหลุดพ้นไป เพื่อให้พื้นที่สิ่งใหม่ได้เกิดขึ้น 2. มันจะทำให้คุณเสียพื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบาย และการเข้าใจของคุณ การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณเสียสิ่งที่เคยให้ความสำคัญ และทำให้คุณต้องทำความเข้าใจใหม่ 3. มันจะทำให้คุณสูญเสียความสัมพันธ์และเพื่อน การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณสูญเสียความสัมพันธ์และเพื่อนที่เคยมี 4. มันจะทำให้คุณสูญเสียความชื่นชอบและความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณสูญเสียความชื่นชอบและความเข้าใจต่อสิ่งที่เคยรัก 5. แต่ไม่เป็นไร ผู้ที่เหมาะสมกับคุณจะพบคุณอีกทางด้านหนึ่ง และคุณจะสร้างพื้นที่ใหม่ที่สะดวกสบาย ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า 6. แทนที่จะถูกชื่นชอบ คุณจะถูกรัก การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณได้รับความรักแทนการถูกชื่นชอบ 7. แทนที่จะเข้าใจ คุณจะถูกมองเห็น การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณได้รับการเห็นพ้องพิสูจน์ 8. ทุกสิ่งที่คุณจะสูญเสียคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่สำหรับคนที่คุณไม่ได้เป็นอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงอาจเสียสิ่งบางอย่าง แต่มันก็เป็นโอกาสให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นสำหรับตัวเองในรูปแบบใหม่ สรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจส่งผลให้เราสูญเสียบางอย่าง แต่มันก็เป็นโอกาสให้สิ่งใหม่เกิดขึ้น และพบคนที่เหมาะสมกับเราตามสถานการณ์ กฎข้อที่ 98 กฎ 10 ข้อของแรงดึงดูดที่เอาไปใช้ได้จริง 1. เชื่อมั่นในตัวเอง จงศรัทธาในศักยภาพของเราเอง เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดมีสิทธิ์เป็นไปได้ อย่ายอมแพ้ตั้งแต่ในความคิดของเราเอง 2. โฟกัสสิ่งที่เป็นพลังบวก เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี โฟกัสในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา และเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราได้อีกนับครั้งไม่ถ้วน บอกตัวเองว่าเราคู่ควรกับการมีชีวิตที่ดี 3. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ชัดเจนกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอยากทำ อะไรคือความมุ่งหวังที่เราอยากเป็น ยิ่งเรามีภาพเป้าหมายที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสในการประสบความสำเร็จมากเท่านั้น 4. ขอบคุณให้เก่ง การขอบคุณเป็นการบอกกับโลกใบนี้ว่าเรารับรู้และเห็นคุณค่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา จงเป็นนักขอบคุณ ไม่ใช่แค่ขอบคุณคนอื่น แต่รวมถึงขอบคุณตัวเองด้วย การขอบคุณคือการตระหนักรู้และการมองเห็นคุณค่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต 5. จงจินตนาการถึงความสำเร็จที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตทุกวัน ส่วนหนึ่งของกฎแรงดึงดูด คือการอาศัยพลังของความคิด ซึ่งเป็นพลังที่ไร้ขีดจำกัดในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา และเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในความคิดให้กลายเป็นความจริง ยิ่งเรามีภาพในความคิดที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ ภาพในความคิดนั้นก็ยิ่งมีโอกาสเป็นความจริงมากเท่านั้น 6. ฉกฉวยโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิต แม้ความคิดเป็นสิ่งที่มีพลัง แต่ความคิดที่ปราศจากการกระทำก็ไม่ต่างอะไรจากการปล่อยให้พลังนั้นสูญหายไปอย่างเปล่าประโยชน์ บ่อยครั้งเราปล่อยโอกาสดีๆในชีวิตไป เพราะไม่มั่นใจตัวเอง เมื่อเราเชื่อมั่นในกฎแรงดึงดูดและตัวเราเองแล้ว อย่าได้ปล่อยโอกาสที่เข้ามาในชีวิตไป แต่จงรับมันไว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณและทำให้ดีที่สุด 7. เปิดใจรับกับความเป็นไปได้ คำว่าเป็นไปไม่ได้คืออุปสรรคที่สำคัญที่สุด เป็นเขตแดนที่ขัดขวางเราจากความสำเร็จในชีวิต และ90%ของคำว่าเป็นไปไม่ได้ เกิดขึ้นในความคิดของเรา โดยที่เรายังไม่ได้พยายามลงมือทำเลย ความจริงคือเรามีความสามารถทำได้และเป็นไปได้มากกว่าที่เราคิดเสมอ ขอแค่เราต้องเชื่อใจตัวเองให้มากพอ